สวัสดีครับ อยู่ผมตูมตามกับ Channel รีวิวพระนะครับ วันนี้ผมมีพระสวยๆ วัตถุประสงค์ดีๆ มาเปิดแบ่งปันอีกเช่นเคยนะครับ กับเหรียญรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ พระราชมงคลวชิรปัญญา หลวงปู่อิ่ม ปัญญาวุโธ อายุ 105 ปี วัดทุ่งนาใหม่ ตำบลยางค้อม อำเภอพิปูน จังหวัดนครศรีธรรมราช ศิษย์เอกผู้สืบสายพุทธาคม พ่อท่านคล้าย วาจาสิทธิ์นะครับ เป็นงานบุญงานวัด 100% นะครับ วัตถุประสงค์ดีนะ รายได้ทั้งหมดนะครับ ร่วมสมทบทุนนะฮะ ก่อสร้างกำแพงวัดทุ่งนาใหม่นะฮะ แล้วก็จำนวนการจัดสร้างนะที่น้อยมากๆ นะครับ จัดสร้างเพียง 5,000 เหรียญเท่านั้นนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาในกลุ่มของหลวงปู่อิ่มนะครับ หลัก 2 ถึง 3 หมื่นคนนะ 2 ถึง 3 หมื่นท่านนะครับนะ จำนวนการจัดสร้างเพียงน้อยนิดนะ 5,000 เหรียญเท่านั้นนะครับนะ รุ่นนี้นะครับจะมีพิธีพุทธาภิเษกนะครับ ในวันพฤหัสที่ 30 มิถุนายนนะฮะ ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้วันพุธที่ 29 มิถุนายนนะ วันพรุ่งนี้ก็ทีมสร้างแจ้งมาว่าจะมีพิธีพุทธาภิเษกนะฮะ ถ้าไม่มีอะไรติดขัดก็คงเป็นวันพรุ่งนี้นะฮะ ก็จะได้ทำการปลุกเสกนะครับนะ ส่วนราคานะฮะ ในการร่วมบุญนะ เช่าบูชาวัตถุมงคลรุ่นนี้ เพื่อร่วมบุญใหญ่นะ ก่อสร้างกำแพงนะที่วัดทุ่งนาใหม่นะครับนะ เปิดแบ่งปันเพียงนะ ลุ้นละ 300 บาทนะครับ เอา 1 ลุ้นมีค่าส่ง 50 บาทนะฮะ ถ้าเอา 2 ลุ้นมีค่าส่ง 50 บาทนะ แต่ถ้าท่านเอา 3 ลุ้นนะ 3 ลุ้น 900 บาท พร้อมโอนส่งฟรีนะครับ 3 ลุ้น 900 บาท พร้อมโอนส่งฟรีนะ ใครไม่สะดวกโอนเงิน สามารถเก็บเงินปลายทางได้ครับ เก็บเงินปลายทางนะ มีค่าจัดส่ง 70 บาทนะครับ รับทราบกันทุกคนทุกท่านนะครับนะ นะฮะ รุ่นนี้นะครับ ในหนึ่งลังนะครับ เขาจะมีด้วยกันทั้งหมด 2 พิมพ์นะฮะ โดยแบ่งเป็นพิมพ์เหรียญไข่ 50 เหรียญ พิมพ์เสมา 50 เหรียญนะครับ พิมพ์เหรียญไข่นั้นการันตีเนื้อเงิน 2 เหรียญ พิมพ์เสมาก็การันตีเนื้อเงิน 2 เหรียญนะฮะ รวมเนื้อเงินทั้งหมดในลังนะฮะ มีด้วยกันทั้งหมด 4 เหรียญนะฮะ ท่านจะได้ลุ้นเนื้อเงินทั้งหมด 4 เหรียญนะครับ นะฮะ รับรองว่าคุ้มค่ากันอย่างแน่นอนนะ ได้ทั้งวัตถุมงคลสวยๆ ได้ทั้งบุญนะ วัตถุมงคลของหลวงปู่อิ่มนะครับ มีพุทธานุภาพนะ มีประสบการณ์มากมายนะ เพราะท่านเป็นลูกศิษย์นะ สืบสายพุทธาคมนะ จาก พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์วัดสวนขัน ซึ่งเป็นได้สมญานามว่าเป็นเทวดาของภาคใต้นะครับนะ เดี๋ยวเรามาชมลักษณะขององค์พระกันสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพิมพ์เหรียญไข่กันก่อนนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นหลวงปู่อิ่มนะครับ พิมพ์ครึ่งองค์นะครับ ใบหน้าสวยๆคมๆนะครับ ด้านบนนะก็จะมีคำว่าเลื่อนสมณศักดิ์นะด้านล่างของหลวงปู่อิ่มก็จะมีชื่อตำแหน่งของท่านนะฮะคือพระราชมงคลวชิรปัญญานะครับ อิ่มปัญญาวุโธนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตซูมให้ดูนะครับ ใบหน้านะของหลวงปู่อิ่มนะครับ ใบหน้าสวยๆคมๆนะครับนะนี่ฮะนี่คือเหรียญมีชีวิตนะครับดูริ้วรอยต่างๆนะครับนะ ดูใบหน้าความสวยงามนะฮะเหมือนกว่านี้ต้องไปดูที่วัดทุ่งนาใหม่นะครับ ปัจจุบันหลวงปู่อิ่มนะฮะท่านอายุ 105 ปีนะฮะดูงานลงยาสวยงามนะครับ เป็นงานขุยพื้นในเหรียญนะครับ ขุยพื้นแล้วลงยาทับนะฮะซึ่งทำให้เหรียญนะครับ มีมิติสวยงามนะครับนี่นะฮะสวยงามมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันสักหน่อยนะครับ ด้านบนนะก็มีคำว่าอายุยืนนะด้านล่างก็จะเป็นพัดยศนะพระราชาคณะชั้นราชนะครับ ส่วนด้านล่างนะก็มีบอกชื่อวัดของท่าน ก็คือวัดทุ่งนาใหม่อำเภอพิปูน จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับนะ เดี๋ยวเราไปดูเหรียญเสมากันครับ ส่วนพิมพ์เสมาวัดหนักนะครับ ก็จะเป็นพิมพ์นิยมอีกหนึ่งพิมพ์นะครับ ซึ่งด้านหน้าของเหรียญนะก็จะเป็นหลวงปู่อิ่มนะครับ พิมพ์เต็มองค์นะครับ นั่งบนตั่งด้านล่างถัดลงมานะก็เป็นชื่อตำแหน่งของท่านนะครับคือ พระราชมงคลวชิรปัญญา ด้านล่างถัดลงมาก็เป็นชื่อของท่านนะครับ อิ่มปัญญาวุโธนะครับ ส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นอักขระยันต์นะซึ่งเป็นอักขระยันต์นะคำว่าอิสวาสุนะคือหัวใจของพระรัตนตรัย หรือหัวใจแก้วสามดวงนะซึ่งย่อมาจากพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์นะฮะโดยหลวงปู่สุขแห่งวัดปากของมะขามเฒ่านะครับ เทพเจ้าแห่งจังหวัดชัยนาทนะท่านก็ได้ใช้ยันตัวนี้ในการบริกรรมเสกวัตถุมงคลนะโดยบริกรรมควบกัน3บทก็คืออิสวาสุ สุสวาอิ สวาสุอิ กลายเป็นพระคาถาคุ้มกันภัยนะครับ ตัวอินะครับย่อมาจากบทพระพุทธคุณ 56 คืออิติปิโส ตัวสวาย่อมาจากบทพระธรรมคุณ 38 คือสวาขาโต ตัวสุย่อมาจากบทพระสังฆคุณ 14 คือสุปฏิปันโน รวมกันคือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ครบองค์แห่งพระรัตนตรัย และรวมคุณแห่งเลขก็จะได้ที่ 108 เท่ากับอิติปิโสรัตนมาลา 108 นะครับ หมายถึง อักขระอิสวาสุนี้ได้มาจากตัวต้นนะของบทสรรเสริญพระพุทธคุณก็คืออิติปิโส พระธรรมคุณก็คือสวากขาโต พระสังฆคุณก็คือสุปฏิปันโนนั่นเองนะครับ ซึ่งเชื่อกันว่านะมีคุณวิเศษนะทั้งทางคุ้มครองป้องกันภัยนะทั้งทางแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีค้าขายดีนะมีเมตตามหานิยมนะเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งนะครับ ผมขออนุญาตซูมให้ดูใบหน้าสวยๆนะครับของหลวงปู่อิ่มนะครับนะดูงานลงยาคุ้ยพื้นสวยมากๆนะสวยงามจริงๆนะครับนะพิมพ์เสมาวัดหนังนะครับ ดูขอบกระนกกระหนกนะครับนี่นะฮะเป็นพิมพ์นิยมอีกหนึ่งพิมพ์นะครับ ซึ่ง นิยมนะทำเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะนอกจากพิมพ์เหรียญไข่ก็จะมีพิมพ์เสมาวัดหนังนี่แหละนะที่เป็นพิมพ์นิยมนะอีกหนึ่งพิมพ์นะฮะเดี๋ยวส่วนด้านหลังนะครับนะ นี่ฮะด้านหลังของพิมพ์เสมาวัดหนังนะฮะด้านบนสุดนะก็จะมีคำว่าเลื่อนสมณศักดิ์นะด้านล่างถัดลงมานะก็เป็นพัดยศนะแบบเต็มพัดนะครับนะด้านล่างนะด้านล่างสุดก็มีคำว่าวัดทุ่งนาใหม่ ซึ่งเป็นวัดที่หลวงปู่อิ่มท่านจำพรรษาอยู่นะฮะอำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะเดี๋ยวเราไปดูใบรายการกันสักหน่อยครับ นี่คือใบรายการนะครับ รุ่นนี้นะครับในหนึ่งลังนะครับเขาการันตีนะครับเนื้อเงินในลัง4เหรียญนะครับในหนึ่งลังนั้นแบ่งด้วยกันทั้งหมด2พิมพ์ก็คือ1นะครับพิมพ์เสมานะครับเป็นเสมาเต็มองค์เสมาวัดหนัง พิมพ์เสมานี้การันตีเนื้อเงิน2เหรียญนะครับแล้วก็พิมพ์เหรียญไข่นะฮะการันตีเนื้อเงิน2เหรียญเช่นกันนะรวมเนื้อเงินทั้งหมดในลังก็จะมีด้วยกันทั้งหมด4เหรียญนะครับโดย เรามาดูพิมพ์เสมากันก่อนนะครับรายการที่1นะเป็นเนื้อเงินลงยาแดงนะครับรายการที่2เนื้อเงินลงยาน้ำเงินรายการที่3เนื้อนวะลงยากนก ลงยาจีวรหน้ากากเงินรายการที่4เนื้อนวะไม่ตัดปีกรายการที่5เนื้อทองแดงเนื้อกระไหลทองซาตินลงยาแดงรายการที่6เนื้อตะกั่วหน้ากากทองทิพย์รายการที่7เนื้ออาปาก้าลงยาแดงรายการที่8เนื้ออาปาก้าลงยาน้ำเงินรายการที่9เนื้ออาปาก้ารายการที่10เนื้อทองทิพย์ลงยาแดงรายการที่11เนื้อทองทิพย์ลงยาเขียวรายการที่12เนื้อทองทิพย์ลงยาน้ำเงินรายการที่13เนื้อประกายรุ้งลงยาแดงรายการที่14เนื้อประกายรุ้งลงยาเขียวรายการที่15เนื้อผิวรุ้งหน้ากากอาปาก้า รายการที่16เนื้อรมดำหน้ากากทองฝาบาทนะครับส่วนเหรียญรูปไข่นะก็จะ เป็นรายการที่ 1 เนื้อเงินลงยาแดง รายการที่ 2 เนื้อเงินลงยาน้ำเงิน รายการที่ 3 เนื้อนวะลงยากนก ลงยาจีวร หน้ากากเงิน รายการที่ 4 เนื้อนวะไม่ตัดปีก รายการที่ 5 เนื้อกระไหลทองซาตินลงยาแดง รายการที่ 6 เนื้อตะกั่วหน้ากากทองทิพย์ รายการที่ 7 เนื้ออาปาก้าลงยาแดง รายการที่ 8 เนื้ออาปาก้าลงยาน้ำเงิน รายการที่ 9 เนื้ออาปาก้า รายการที่ 10 เนื้อทองทิพย์ลงยาแดง รายการที่ 11 เนื้อทองทิพย์ลงยาเขียว รายการที่ 12 เนื้อทองทิพย์ลงยาน้ำเงิน รายการที่ 13 เนื้อประกายรุ้งลงยาแดง รายการที่ 14 เนื้อประกายรุ้งลงยาเขียว รายการที่ 15 เนื้อผิวรุ้งลงหน้ากากอัลปาก้า รายการสุดท้ายครับ รายการที่ 16 เนื้อรมดำหน้ากากทองฝาบาทนะครับ ท่านที่ไม่ชอบเนื้อปีกเครื่องบินนะท่านสบายใจได้เลยนะเพราะว่าไม่มีเนื้อปีกเครื่องบินเบาๆอย่างแน่นอนนะครับนะการันตีนะครับเนื้อเงินในลังถึง4เหรียญนวโลหะอีก4เหรียญคุ้มสุดๆครับนะเหรียญสวยสร้างน้อยวัตถุประสงค์ดีและเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ด้วยนะใครที่รับราชการนะเป็นทหารก็ดีตำรวจก็ดีเป็นครูเป็นหมอเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะใครอยากจะเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะเหมาะที่จะบูชาอย่างยิ่งหรือท่านที่ทำงานเป็นพนักงานโรงงานพนักงานรัฐวิสาหกิจนะอยากเลื่อนขั้นเงินเดือนเลื่อนตำแหน่งเลื่อนยศนะท่านก็สมควรที่จะเช่าบูชานะอาราธนาถึงหลวงปู่อิ่มนะขอให้ท่านทุกคนทุกท่านนะฮะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะเลื่อนเงินเดือนนะฮะกันทุกคนทุกท่านนะครับนะใครอยากจะร่วมบุญเช่าบูชานะครับผมจะเปิดแบ่งปันนะครับเพียงลุ้นละ300 บาทนะครับเอา1ลุ้นมีค่าส่ง50 บาทเอา2ลุ้นค่าส่ง50 บาทเอา3ลุ้น900 บาทพร้อมโอนเงินผมจัดส่งฟรีแต่ถ้าท่านไม่สะดวกโอนเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ครับเก็บเงินปลายทางนั้นมีค่าจะส่ง70 บาทนะครับรับทราบกันทุกคนทุกท่านนะครับ3ลุ้น900 บาทพร้อมโอนเงินจัดส่งฟรีใครไม่สะดวกโอนเงินสามารถเก็บเงินปลายทางเก็บเงินปลายทางก็มีค่าส่ง70 บาทนะครับรับทราบกันทุกคนทุกท่านนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับวันพฤหัสที่30 มิถุนายนนะครับถ้าไม่มีเรื่องอะไรที่มันผิดพลาดนะฮะก็จะมีพิธีพุทธาภิเษกนะที่วัดทุ่งนาใหม่นะจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับข้อมูลข่าวสารผ่านทางช่องทาง YouTube นะของตูมตามรีวิวพระเท่านั้นนะครับนะรับประกันแท้ทัน 100% นะครับเดี๋ยวเราไปชมนะครับ พระสวยๆทั้งหมดกันครับ
อิ่มพรอิ่มบุญอิ่มพุทธคุณพี่ปูนบ้านเรา วัดทุ่งนาใหม่ลำเนา มีเพชรเม็ดวาวเรื่องราวที่มี ปู่อิ่มปัญญาวุโธ ลูกดังนะโมกราบท่านวันนี้ พึ่งบุญแห่งบารมี กราบอาจารย์ดี ลูกนี้มั่นใจ ตั้งใจมาด้วยแรงศรัทธาหลวงปู่ หวังท่านนำทางและอุ้มชู เติมแรงให้สู้ อย่าได้หวั่นไหว ถึงบ้านยางคอมระรินกลิ่นหอมธรรมะโชยไกล ลูกมาหวังพึ่งแสงแห่งดวงไฟ วัดทุ่งนาใหม่สุขใจได้มา ยามใจมันท้อ ขอพรท่านอิ่มคุ้มใจ เหนื่อยล้าเพลียกายหวั่นไหว ปู่อิ่มจงให้แรงใจคืนมา เหรียญหลวงปู่นั้น ลูกหลานมั่นในศรัทธา บารมีปู่ช่วยรักษา ลูกหลานหลั่งมา เติมแรงแห่งบุญ กราบอาจารย์ดีเมืองนครศรีวัดทุ่งนาใหม่ ปู่อิ่มช่วยเสริมเติมใจ ช่วยปกป้องภัยด้วยพุทธคุณ อ่อนแรงแค่ไหนลูกต้องสู้ไหว น้อมใจพึ่งบุญ วอนปู่อิ่มได้มาช่วยหนุน ด้วยแรงแห่งบุญหนุนลูกสักที